หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับกับรายการข่าวชาวทุ่ง หัวใจเมืองขุนเดชครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำนะครับหลายถิ่นหลายที่หลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดแหละนะครับนะเจอกันกับเรื่องราวข่าวคราวนะที่เกิดขึ้นนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันครับ หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกัน ทุกๆวันนะจันทร์จนถึงวันจันทร์ แทบจะไม่มีวันหยุด ยกเว้นว่ามีธุระปะปัง ไปค้างอ้างแรมที่อื่น ไม่สะดวกที่จะทำรายการนะอันนั้นก็ขอซะหน่อยนานๆที แต่ถ้าไม่มีอะไรไปยังไงที่ไหนนะก็อยู่ที่นี่แหละนะฟังข่าวอ่านข่าว ให้ได้ฟังกัน หมุนคลื่นมาให้ตรงๆก็แล้วกันนะทุกๆเครื่องรับ ทุกถิ่นทุกที่หมู่บ้านชุมชนตำบลต่างๆหัวไร่ปลายนา แผงค้าแผงขายแม่ค้าใจดีทุกตลาด หนุ่มสาวโรงงานกรรมกรแบกหามผู้ใช้แรงงานรับจ้างรายวัน นะคนตกงานด้วยนะส่งกำลังแรงใจต่อสู้ดิ้นรนกัน นะเลี้ยงชีพกันทุกๆสาขาอาชีพเลย สู้ๆกันนะสู้ๆชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป เติมพลังเติมแรงใจให้กันนะทุกวี่ทุกวัน กับเรื่องราวข่าวคราวของเราเรื่องราวใกล้ๆตัว ฟังไว้เป็นนิทานอุทาหรณ์ ข่าวชาวบ้านชาวช่องที่เกิดขึ้นนะเรื่องราวของคนอื่น เอามาเล่าให้เราฟัง เพื่อจะได้ป้องกันกันอย่าให้มาเกิดขึ้นกับตัวเรากับครอบครัวของเรากับคนที่เรารัก นะครับข่าวสังคมข่าวอาชญากรรมต่างๆดีมั่งไม่ดีมั่งนะก็ แยกแยะเอาก็แล้วกันนะ อันไหนดีๆก็เอาเก็บมาประพฤติปฏิบัติกันอะไรที่มันไม่ดีฟังหูซ้ายก็ให้ย้ายทะลุออกไปหูขวาอย่าไปจดอย่าไปจำอย่าเอามาทำให้ชีวิตมันเกิดปัญหานะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับผลิตภัณฑ์ดีๆปุ๋ยดีๆนะที่นำพาให้รายการนี้มาเจอพ่อแก่แม่แก่พี่ไอ้น้องกัน กับปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ เอาไปใช้กันจะใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะครับนะเขียวทนเขียวนาน นะต้นพืชนี่ชอบชอบ นะครับนะเพิ่มผลผลิต นะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ โดยบริษัทยิปอินซอยนะนี่ก็อยู่ในวงการปุ๋ยมายาวนาน 94 ปี เพราะฉะนั้นนะสบายใจได้เลยนะที่สำคัญครับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า no filler นะไม่มีสารเติมเต็ม นะครับแกะกระสอบมานี่ก็เนื้อปุ๋ยล้วนๆครับคุ้มค่าเงินแหละ เอาไปใช้กันใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด นะเรื่องสวนไรนา นะครับนาข้าวนี่ก็โอ้ รวงดกแตกกอได้ดีเหลือเกินครับ ส่วนผลไม้ก็ผลผลิตดีดกลูกโตรสชาติดีนะไรอ้อยมันสำปะหลังนี่ก็โอ้หัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับนะยางพารานี่โอ้โหกรีดเปิดหน้ามานี่ ได้น้ำยางเป็นอย่างดีเลยพี่น้องเกษตรกรหลายคนหลายท่านนะเอาไปใช้แล้วยอมรับยกนิ้วให้เลยนะ เดี๋ยวมีเวลานะก็อาจจะนำเสียง ของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเนี่ย นะได้ผลดีด้วยนะเดี๋ยวจะเอามาออกอากาศให้ได้ฟังกันบ้าง นะเดี๋ยวดูก่อนนะวันไหนข่าวน้อยๆก็อาจจะนำเสียงพี่น้องเกษตรกรมาบอกกล่าวกันนะ หลากหลายสูตรนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเนี่ยเอาไปใช้จริงๆไม่กี่สูตรหรอกไม่ยุ่งยากวุ่นวาย นะไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ ศูนย์บริการข้อมูลของเราเบอร์นี้นะ 099 002 4999 099 002 4999 สำหรับรายชื่อร้านค้านะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวกลางๆรายการเดี๋ยวจะมาบอกกันนะจะได้ไปหาซื้อใช้กันนะครับกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าสัญลักษณ์หัวคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอยตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะ การตรวจยึดครั้งนี้สืบเนื่องมาจากสายนะครับตอนสายๆของวันนี้มีผู้ประกอบการรถบรรทุกขนส่งรับจ้าง เขาก็ขับรถเข้ามาที่โรงพักพร้อมกล่องกระดาษ2กล่องเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ และขอให้ตำรวจตรวจสอบสิ่งของด้านในหลังมีผู้ติดต่อว่าจ้างผ่านทางเพจรับจ้างขนส่งเพื่อรับสิ่งของจากโกดังให้เช่าแห่งหนึ่ง ที่ลำลูกกาปทุมธานีไปส่งที่ทำการไปรษณีย์ตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสในราคา 38,000 บาทโดยก็มีการติดต่อผ่านทางเพจแล้วก็เชื่อมโยงระบบไลน์ช่วงวันนี้ช่วงเย็นๆนะ กระทั่งมีการนัดขึ้นสินค้าที่ลูกค้าแจ้งว่าเป็นตู้เย็นตอน 4 โมง ตอนตี 4นะตอนตี 4ปลายทางมีเบอร์ผู้รับชื่อบังดุล แล้วก็เริ่มแปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมสินค้ามันเป็นตู้เย็นแล้วต้องขึ้นของตอนกลางคืนนะ ปกติกับลูกค้ารายอื่นเนี่ยนะ หากเป็นสินค้าที่ระบุเวลาจะมีใบส่งสินค้าที่ชัดเจนกระทั่งเช้ามืดเมื่อนำรถบรรทุกไปขึ้นสินค้า ปรากฏว่าคนจ้างเป็นผู้ชาย2คนแต่งตัวมิดชิดใส่ถุงมือใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกแต่งตัวรัดกุม นะครับ บอกให้ถอยหลังเข้าไปภายในโกดัง ก่อนที่คนจ้างเนี่ยจะยื่นเงินค่าจ้างใส่มือปกติแล้วเราจะให้โอนนะเพื่อมีการทำบัญชีการจ่ายภาษีเป็นหลักฐาน นะครับ จากนั้นเมื่อจ่ายเงินเสร็จก็ยกสินค้าขึ้นรถแต่บางช่วงต้องใช้แรงงานคนช่วยดันแต่คนจ้างทั้งสอง ใช้โทรศัพท์มือถือช่วยดันเพื่อป้องกันไม่ให้มือแตะกับพวกกล่องพัสดุพวกนี้นะ มันกลัวลายนิ้วมือจะไปติดนะเนาะเมื่อขึ้นสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยผู้ขับขี่จะเคลื่อนรถออกไปเพื่อออกไปคลุมผ้าใบแต่ผู้จ้างขอให้คลุมในโกดังเลย พอคลุมเสร็จก็มีการไลน์ไปหาผู้ว่าจ้างก็ไม่ค่อยอ่าน คนขับก็ขับรถเข้ามาที่โรงพักลำลูกกาเพื่อขอความช่วยเหลือจากตำรวจเมื่อเปิดดูก็พบยาไอซ์200 กิโลกรัมอยู่ภายในตู้แช่แข็งฝาทึบ2ระบบ นี่ก็จำนวน2เครื่องที่แพ็คซีลแน่นหนาเลยนะครับ แล้วยังเจอ GPS อยู่ด้วย1ตัว นะมันเช็คด้วยนะครับว่าของเดินทางไปถึงไหนแล้วเนาะ จากนั้นก็ไปทำการตรวจยึดที่โกดังอีก2เครื่องนะเจอยาไอซ์อีก320โล รวมน้ำหนักทั้งหมด520โลมูลค่า104ล้านบาท ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างขยายผลนะหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อติดตามจับกุมตัว นะแกเป็นเจ้าของรถรับจ้างนะรับจ้างขนของเนาะ แกก็สังเกตเพราะปกติเนี่ยคนเราเนี่ยแม้มันจะยกมันจะอะไรยังไงเนี่ยเนาะ มันก็ยกของมันเลยใช้มือยกมันไปแต่นี่เนี่ยต้องใส่ถุงมือก่อนนะ คนขับเขาก็สงสัยเจ้าของรถนะก็ลักษณะมันเหมือนกับมันไม่อยากที่จะให้มือมันแตะกับของนะครับก็คงจะกลัวรอยนิ้วมือจะไปติด อะไรแบบนี้นะ นี่ก็น้าสาวโรแจ้งความหลังจากหลานสาวอายุ13ปีที่เลี้ยงมาเหมือนลูกตัวเองโดนพ่อซึ่งเป็นคนลาวเพิ่งออกจากคุกมาได้ปีเดียวหนีข้ามมาฝั่งไทยมันล่วงละเมิดทางเพศลูกมัน เดือนเดียว5ครั้งแถมขู่ฆ่ายกครัวถ้าเด็กเอาเรื่องไปบอกใคร ตำรวจไปลากคอมาได้ เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ นางอ้อยอายุ32ปีนามสมมุติพานเด็กหญิงแอนอายุ13ปีนามสมมุติเช่นกันเขาแจ้งความกับตำรวจเมืองนครพนม ก่อนที่จะพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลโดยทั้งสองแจ้งความระบุบอกว่านะเด็กหญิงแอนเนี่ย ถูกไอ้เบิ้มนามสมมุติเหมือนกันนะไอ้เบิ้มนี่อายุ41ปีเป็นคนลาวซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของเด็กหญิงแอนข่มขืนต่อเนื่องหลายครั้งเจ้าหน้าที่ไปลากคอไอ้เบิ้มมาสอบสวน ไปเอาตัวมาจากไซต์งานก่อสร้างเลยนะครับนะพูดจาวกไปวนมาคล้ายๆกับกำลังเมายาเลยนะ ก็เลยตรวจฉี่ซะเลยครับแน่นอนไม่ผิดหวังรับม่วงปีเลยนะ แจ้งบอกไป2ข้อหาก่อนนะครับนะพรบยาเสพติดแล้วก็พรบคนเข้าเมือง เป็นคนลาวอะเนาะ ทั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเนี่ยไอ้เบิ้มเนี่ยมันก็อยู่กินกับเมียมัน จนกระทั่งมีลูกด้วยกัน2คนแต่ตอนหลังเนี่ยไอ้เบิ้มโดนจับติดคุกยาวเลย เมียก็เลยแยกทางไปมีผัวใหม่อยู่ภาคใต้แล้วก็พาลูกชายคนโตไปอยู่ด้วย ขณะที่ นางอ้อยนะซึ่งเป็นน้าของเด็กเนี่ยนะ ก็เลยรับ นะเด็กหญิงแอนเนี่ยลูกคนเล็กเนี่ย รับมาเลี้ยงนะครับเหมือนลูกสาวแท้ๆเลยโดยก็ให้พักอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านยายเวลาผ่านไปเนี่ยไอ้เบิ้มคนเป็นพ่อออกจากคุกได้ปีหนึ่งก็กลับมาหาลูกสาว อีระยะแรกๆทำตัวเป็นพ่อที่ดีดูแลลูกเป็นอย่างดีครับน้าแล้วก็ญาติๆนี่ก็เลยไว้วางใจ แต่ เหี้ยมันก็คือเหี้ยนะครับนะมันจะมากลายเป็นหงส์มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับระยะหลังๆนี่เอาแล้วลายออกแล้วนะครับ นะเด็กมีอาการซึมเศร้าไม่ร่าเริงเหมือนเก่านะสุดท้ายบอกก่อนนะ บอกว่าถูกไอ้เบิ้มเนี่ยนะพ่อใจหมาเนี่ย มันเมายาบ้า แล้วมันก็ข่มขืน นะเหตุเกิดในบ้านพัก2ครั้งแล้วก็ไซต์งานก่อสร้างอีก3ครั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากที่มันทำระยำตำบอลเสร็จเนี่ย มันขู่เด็กเอาไว้ไม่ให้ไปบอกใครไม่งั้นจะฆ่าตายหมดบ้านเลยเผาบ้านทิ้งด้วย ซึ่งก็เรื่องนี้นางอ้อยบอกยืนยันเอาเรื่องไอ้เบิ้มให้ถึงที่สุดนะอีกคราวนี้ขังไว้นานๆเลย เอาผ้าขนหนูให้มันไว้ด้วยนะในคุกเนี่ย <laughs> นะเผื่อมันไม่อยากจะอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะปล่อยเอาไว้หรอกนะครับนะเปลืองข้าวสุก เสียดายเงินภาษีชาวบ้านชาวช่องอย่างเรา นะต้องเอาไปซื้อข้าวเลี้ยงไอ้คนพวกนี้นะไอ้พวกชั่วช้าพวกนี้เนี่ย ลูกแท้ๆของมันนะมันยังทำได้อะจังไรคนขนาดไหนอะ ช่วงนี้ก็แหมมะม่วงกำลังสุกดีเลยอะเนาะ นะครับนี่ก็ปีนเก็บมะม่วงเอง เห็นมันเหลืองอะเนาะสุกคาต้นอย่างเงี้ยเนาะคงจะหวานฉ่ำๆเลยเนาะ ปีนขึ้นไปนะกิ่งมะม่วงหักตกลงมาบักกิ่งกลุกกลุกกลุกลงคลองครับ มะม่วงต้นมะม่วงมันอยู่ริมคลองครับ เป็นแบบนี้ก็ตายเองรอดยากอ่ะ ตกมานี่ก็กระแทกอักนี่ก็ทำอะไรไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วยังจะลงน้ำอีกอย่างเงี้ยนะ ตำรวจบางประหันอยุธยานี่รับแจ้งเหตุ เจอศพผู้ชายลอยอยู่ในคลองบ้านลี่หมู่3อำเภอบางปะหันนครศรีอยุธยาครับก็ไปทำการตรวจสอบ เจอศพนายสุรเชษฐ์อายุ37ปีชาวตำบลบ้านลี่ ลอยอยู่ในคลองแล้วลักษณะนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดลายพรางใส่กางเกงขายาวสีดำ บริเวณคิ้วด้านซ้ายมีแผลถลอกครับตายมาได้ 5-6 ชั่วโมงแล้ว ภายในคลองเจอกิ่งต้นมะม่วงอยู่ในคลองด้วยนะครับนะใกล้ๆจุดพบศพนี่ก็ตรวจสอบที่โคนต้นมะม่วง เจอถุงพลาสติกสีขาวนะอยู่ที่โคนต้นมะม่วงในถุงนี้ก็มีมะม่วงสุกอยู่จำนวนหนึ่งใกล้กันเจอรถจักรยานของคนตายจอดพิงกอไผ่อยู่ นางสาวสุริรัตน์อายุ 43 ปีน้าสาวของคนตายเล่าให้ฟังบอกว่าสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นช่างเชื่อมนะ ทำงานก่อสร้างอยู่กับญาติๆเนี่ยก็เจอกันครั้งสุดท้ายบ่ายวานนี้ จนกระทั่งค่ำไม่มีใครเห็นกลับมาที่พักนะก็คิดว่าคงจะไปทำงานกับญาติด้วยกันน่ะจนกระทั่งเช้าสอบถามญาติแล้วนะเขาก็บอกไม่มาไอ้เชษฐ์มันหายไปไหนแล้วนี่มันไม่มาทำงานเหมือนกันนะ ก็เลยออกตามหาจนเจอจักรยานจอดพิงกอไผ่เอาไว้นะแล้วก็เห็นร่างลอยตุ้งเทงตุ้งเทงนะอยู่ในน้ำ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็สันนิษฐานว่าคนตายน่าจะเห็นว่าโอ้โหมะม่วงมันสุกคาต้นเยอะเลยน่าจะหวานๆฉ่ำๆก็เลยเอาบันไดมาพาดปีนเก็บมะม่วงปรากฏว่า กิ่งมันเปราะเองก็เลยหักครับหักก็เลยร่วงต้นมะม่วงลงมา กระแทกพื้นดังอักเลยนะครับหมดสติแล้วก็กลิ้งกลุกกลุกกลุก <laughs> ร่วงน้ำไปแต่หนูฟังรับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะก็ตาย คนเรานี่ถึงคราวตายเนี่ยมันก็ตายกันง่ายๆอย่างนี้เดี๋ยวหนูฟัง <laughs> โลดโผนในยุทธจักรในวงการโน้นนี้นั้นมาก็ต้องเยอะไม่เป็นอะไรครับนำมาตายเพราะว่าตกกิ่งมะม่วงเอาสิเอา นี่แทงเมียตายหนีคดีไป20 ปีอีกไม่กี่วันครับขาดอายุความครับ ตำรวจตามรวบเอาไว้ได้ ต้องไปเริ่มติดคุก